สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีที่จะมาแนะนำกันนะครับอาจจะเป็นเทคนิคในการเพิ่มยอดไลค์นะครับของโพสต์ Facebook กันนะครับสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์นะครับเพิ่มโปรโมทโพสต์นะครับการโพสต์ขึ้นฟีดกันก็สามารถเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจตามผมก็ได้เลยสวัสดีการนะครับก็ง่ายๆ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ก่อนเลยนะครับวิธีการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้จากวันลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานได้เลยพอเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้ไปเลยนะครับจะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับเขียนขีดโซเชียลกันแล้วก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเพิ่มยอดโซเชียลกันนะครับ สามารถที่เขาจะลงชื่อใช้กันนะครับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้กันไปได้นะครับส่วนคนที่ยังไม่มีรหัสสมาชิกกันนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็เข้าไปสมัครใช้งานได้บนขวามือตัวนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครใช้งานนะครับก็ง่ายๆกันเลยเนี่ยก็ใส่ชื่อใช้งานลงไปอีเมลนะครับส่งข้อมูลใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยสร้างรหัสผ่านขึ้นมา เยี่ยมผ่านอีกครั้งนะครับและอย่าลืมนะครับติ๊กที่ใช้โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับและกดสมัครใช้งานกันไปได้เลยส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google ก็สามารถกดสีแดงตัวนี้ไปนะเพื่อสมัครใช้งานที่ Google กันไปได้เลย ในการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วก็ชื่อใช้และก็ผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้กันไปได้นะครับส่วนที่สมัครใช้งานใน Google ไปแล้วก็กดลงชื่อใช้งานที่ Google ตัวนี้ไปเลยกดลงชื่อใช้ไปเลยนะครับ กดลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์เคียงขีโซเชียลกันแล้วถัดนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับจะมี Facebook Instagram นะครับ YouTube TikTok Twitter แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับในการเราเลือกใช้กันนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะก็เลือกที่ Facebook ตรงนี้เลย อาจจะมีหมวดหมู่ตรงนี้ได้ใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยนะครับก็สามารถเลือกดูหมวดหมู่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มไลค์โพสตรงนี้เลยนะครับอันที่2ตรงนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะ อาจจะเป็นบริการตรงนี้ได้ใช้หลายบริการกันเลยนะครับก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ใช้บริการแรกเลยตรงนี้ถูกใจโพส Facebook ตรงนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะ มีคาร์บายตรงนี้ได้อ่านก็จะเป็นคาร์บายนะครับหรือเป็นสำคัญบอกกันตรงนี้ก็สามารถอ่านก่อนใช้งานกันได้เลยต่อมาการวางลิงก์ก็ไปลิงก์ของโพสไปเลยไป copy ลิงก์โพสมานะครับ อาจจะได้ก็ลิงก์ของใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณการเพิ่มเข้าไปก็ได้เป็นการสัก100ก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่าย คำนวณค่าใช้จ่ายกับเราเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเห็นไหมครับจะเจอขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณกันแล้วถ้าขึ้นแบบนี้มานะครับก็จะรอสักครู่เว็บไซต์ก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะครับ ก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการให้เราอยู่นะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับเมนูมาจะเป็นประวัติการสั่งซื้อ ดูการสั่งซื้อตรงนี้จะมีนะครับOrder ID นะครับบริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะครับแล้วเป็นลิงก์ที่เราใส่เข้ามากันด้วยก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อทดสอบกันได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยอาจจะมีช่องทางสแกน QR Code นะครับ TrueMoney Wallet คริปโตนะครับก็สามารถเลือกใช้งานกันได้นะครับจะมีวิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามไปได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนนะครับมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆเนี่ยมาแค่คัดลอกลิงก์ตัวนี้ไป แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะครับได้ใช้งานเว็บไซต์กันก็จะได้ตราค่าแนะนำหรือตราค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับเซ็นกันแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้นะครับให้กับคุณผู้ชมไปได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูซีรีส์หนังจีนนะครับก็จะเป็นเมนูที่พิเศษหน่อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้งานเว็บไซต์นี้ครับในจำนวนเงิน5บาทขึ้นไปกันแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูซีรีส์หนังจีนตัวนี้ได้ฟรีกันทุกเรื่องเลยนะครับจะมีอัปเดตใหม่กันทุกเรื่องด้วย ตัวนี้ก็ห้ามพลาดกันเลยนะครับ ต่อมาบริการทั้งหมดครับก็ตามชื่อเลยนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไปแล้ว ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการจากตรงนี้ได้นะครับ หรือจะบริการจากตรงนี้จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมกันไว้แล้วนะครับ จะมีทั้ง rate ราคา rate ขั้นต่ำ rate ขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเราด้วยครับแต่มีคาราบายตรงนี้ ให้กับเราได้สามารถคลิกเข้าไปเพื่อหาคาราบายก่อนใช้งานตรงนี้กันได้ด้วย ต่อมาครับจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับหากมีหายอดไม่ขึ้นไง สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินตรงนี้กันได้นะครับ อาจจะมีตัวช่วยเหลือวันนี้ให้เราเลือกหมวดหมู่กันไปแจ้งปัญหาเนี่ยใส่เลขออเดอร์ลงไปนะครับพิมพ์ข้อความบอกแอดมินกันไปได้เลย ตัวใครมีรูปภาพนะครับหรือไฟล์หลักฐาน ก็สามารถกด add ไฟล์ตรงนี้ไปเนี่ยส่งรูปภาพให้กับแอดมินทราบนะครับแล้วกดส่งตัวไปเลยนะครับให้กับแอดมินทราบนะครับหรือติดต่อทางไลน์ก็สามารถเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้นะครับสแกน QR Code ไปติดต่อทางไลน์กันได้เลยนะครับ เอาละครับเป็นการไม่เสียเวลาแล้วเปิดเครื่องเลยดีกว่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราเพิ่มมากันแล้วหรือยัง ตอนนี้ยอดไลค์ก็อยู่ที่7นะก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้เพื่อดูว่าเซ็นใจให้เราเซ็นกันแล้วหรือยัง อ่ะก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มมาไวมากๆเลยนะครับ ก็จะเดิมอยู่ที่7ไลค์นะครับแล้วก็เพิ่มมาเป็น 107 ให้กับเราจนครบกันแล้วนะครับ อ่ะก็สามารถชมท่านใดการใช้เว็บไซต์นี้ครับในการใช้บริการต่างๆนะครับของเว็บไซต์นี้เป็นการวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับอ่ะสุดท้ายคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ